สวัสดีเพื่อน Facebook Fanpage Line และ YouTube ทุกท่าน วันนี้ ผม ทนายถาวรช่องถาวร Lawyer จะมาพูดคุย กับท่านสมาชิกแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับการสมรส เงื่อนไขในการสมรส ชายหญิง นะครับต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์คือต้องเป็นชายจริงหญิงแท้ ชายหญิงต้องไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือไร้ความสามารถ ต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง ได้รับความยินยอมของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง แบบของการสมรสนะครับต้องจดทะเบียนสมรส การสมรสในต่างประเทศ 3 การสมรสกรณีมีพฤติการพิเศษ เช่น หญิงอายุยังไม่ครบ 17 ปีบริบูรณ์อาจจะมีครรภ์นะครับ อันนี้ก็อาจจะ ได้รับการสมรสเป็น ที่มีพฤติการพิเศษ การสมรสที่เป็นโมฆะนะครับ ชายหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือไร้ความสามารถก็คือไม่สมประกอบนะครับสติสัมปชัญญะฟันเฟือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชายหญิงที่เป็น ญาติสืบสายโลหิตนะครับเช่นบิดาเช่น พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับการสมรสเนี่ยเป็นโมฆะ การสมรสซ้อนยังไงคือการสมรสซ้อนนะครับอันนี้สำคัญเช่นชายได้จดทะเบียนสมรสกับหญิงอื่นแล้วก็มาสมรสใหม่ก็ไปจดทะเบียนสมรส กับหญิงคนที่สองนี้ถือว่าเป็นการสมรสซ้อน การสมรส ข้างหลังสุดเนี่ยนะครับ ก็ย่อมเป็นโมฆะแต่ในกรณี ที่หญิงนะครับสุจริตนะครับการสมรสเป็นโมฆะก็สามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าทดแทน จากฝ่ายชายได้ และการสมรสที่ขาดความยินยอม ของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายถ้าไม่ยินยอมที่จะสมรสด้วยก็ไม่สามารถที่จะบังคับ ให้ฝ่ายชายและหญิงสมรสกันได้นะครับอันนี้จะไปฟ้องศาลให้บังคับให้ชายและหญิงสมรสกันนั้นไม่ได้นะครับ ทีนี้การสมรสที่เป็นโมชิยะเป็นอย่างไรนะครับการสมรสที่เป็นโมชิยะ ชายหญิงมีอายุครบไม่ครบ17 ปีบริบูรณ์ สำคัญผิดในตัวบุคคล เช่นสำคัญผิดนายกว่าเป็นนายขอ ถูกกลช่อฉน นะครับให้สมรสหรือว่าถูกข่มขู่ เช่นฝ่ายหญิง ถูกญาติหรือว่าถูกฝ่ายชายข่มขู่ให้สมรสนะครับอันนี้เป็นโมชิยะ บิดามารดาของฝ่ายหญิงก็สามารถที่จะ บอกเลิกสัญญาได้บอกเลิก นะครับ การสมรสได้หรือว่าในกรณีถ้า การสมรส ที่เป็นโมชิยะ ชายหญิงสมรสกันที่อายุยังไม่ครบ17ปีบริบูรณ์ แต่บิดามารดา ของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายให้สัตยาบันคือให้การรับรองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสมรส ที่สมบูรณ์ได้นะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานะครับ ความสัมพันธ์ส่วนตัว และความสัมพันธ์ ส่วนทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ สามี ภรรยาที่สมรสกันแล้วต้องอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาและอุปการะเลี้ยงดู กันสองคู่สมรส ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวิกลจริตนะครับอีกฝ่ายหนึ่งต้องเลี้ยงดูนะครับ ทรัพย์สินนะครับอาจจะเป็นทรัพย์สินมีสองกรณีคือทรัพย์สินส่วนตัวกับสินสมรส สินส่วนตัวคือเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อน สมรส และเป็นทรัพย์สินที่ใช้สอยส่วนตัว ได้มาโดยการรับมรดกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นบิดาเสียชีวิตฝ่ายชายได้รับมรดกมาก็เป็นสินส่วนตัวของฝ่ายชาย หรือมีบุคคลภายนอกยกให้ ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงโดยเสน่หาอันนี้ก็ตกเป็นสินส่วนตัวนะครับ ทีนี้ ของมั่นนะครับ เช่นชายนำทองไปมั่นหญิง 20,000 บาท ราคา 20,000 บาทนะครับ ของมั่นคือทอง ก็ตกเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงนะครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญ ทีนี้สินสมรสนะครับ สินสมรสคือได้มาระหว่างสมรส ได้มาโดยพินัยกรรมให้โดยเสน่หาระบุให้เป็นสินสมรสนะครับดอกผลของสินส่วนตัวเช่นมีที่นา นะครับ ดอกผลคือทำนาได้เข้ามาอย่างนี้ก็กลายเป็นสิน สมรสนะครับ ทีนี้การสิ้นสุดของการสมรสก็คือ 1ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย 2หย่านะครับอาจไปจดทะเบียนหย่าโดยความยินยอมของฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงร่วมกันนะครับ ต้องการที่จะหย่าขาดจากกัน หรือหย่าโดยคำพิพากษาเช่น สามีนอกใจ ไปมีภรรยา น้อยนะครับ อย่างนี้ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่จะฟ้องศาลให้ศาลมีคำพิพากษาให้หย่าได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นสาระสำคัญนะครับ ทีนี้การแบ่งสินสมรสนั้นจะต้อง แบ่งภายในอายุความ10 ปี